พี่ๆเกษตรกรท่านใดเคยมีประสบการณ์อยู่ในช่วงเวลาอันพิเศษแบบนี้บ้างครับ 20 ปี 30 ปี หรือบางท่านอาจจะ 40 ปีผ่านมาแล้ว เมื่อดูคลิปวิดีโอที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้ อาจจะหวนระลึกนึกถึงครั้งอดีตที่เคยผ่านมา ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ลำบากและย่ำแย่ ซึ่งมันผ่านไปแล้ว และไม่อยากจะหวนกลับคืนไปลำบากแบบเดิมอีก แต่ลึกๆแล้วก็แฝงไปด้วยความสุขที่อยู่ในความทรงจำ เป็นความสุขที่ไม่อาจจะลบเลือนออกไปจากความทรงจำได้ ช่วงเวลาที่ผมพูดถึงนั่นก็คือการได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการลงแขกดำนา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดความรักความสามัคคีสมัครสมานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของญาติพี่น้องทุกคน แล้วก็จะมีเรื่องเล่าให้สนุกสนานผ่อนคลายในวงสนทนาในขณะที่ดำนาเพื่อที่จะคลายความเหนื่อยล้าลง ได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน และก็หัวเราะต่ออายุร่วมกันพูดคุยสามัคคีกันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับ หรือบางทีญาติพี่น้องอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ก็จะมาปรับความเข้าใจในขณะที่กำลังทำงานร่วมกัน หรืออาจจะมีการระบายความในใจความทุกข์ยากลำบากของครอบครัวของตัวเองให้กับคนอื่นได้ฟัง และญาติพี่น้องก็ร่วมกันช่วยกันแก้ไขแก้ปัญหา และมีอะไรที่จะแบ่งปันกันได้ ก็แบ่งปันกันไป แล้วก็มาถึงเวลาที่มีความสุขที่สุด อันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะคิดแบบเดียวกันกับผม นั่นก็คือเวลาที่เรามากินข้าวร่วมกัน วันนี้แม่ยายผมเข้าครัวเองทำน้ำยาขนมจีนปลาย่างสูตรอีสานดั้งเดิม และที่ขาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงก็คือส้มตำและก็ส้มผักเสี้ยนครับ และก็อีกเมนูหนึ่งที่ประทับใจทุกๆคนนั่นก็คือลาบปลาดุก โดยที่แม่ยายผมสับข่าอ่อนลงไปผสมด้วย กินกับผักสดๆ อร่อยอย่าบอกใครเชียว ส่วนของหวานก็คือขนุนสุกที่อยู่หลังบ้านแม่ยายของผมครับ อร่อยสุดยอดจริงๆ ต้นเล็กๆต้นนี้แต่ดกมากๆเลยครับ หลังจากกินข้าวเสร็จเรานั่งพักแป๊บเดียวเราก็รีบลงมาเพื่อที่จะช่วยกันดำนาอีกรอบหนึ่งในช่วงบ่าย เรามีข้อตกลงด้วยกันว่าจะต้องเสร็จก่อนบ่าย 2 โมง เพราะว่าบ่าย 3 โมงจะต้องไปรับลูกหลานที่กำลังเลิกเรียน เป็นไปตามที่เราคาดหมายและตกลงกันไว้จริงๆว่าจะเลิกบ่าย 2 โมง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ดำนาแบบเร่งรีบนะครับ แต่ว่าที่นาตรงนี้มันมีน้ำ แล้วก็ที่นาเป็นดินอ่อนนุ่ม ทำให้เราดำนาเนี่ยง่ายและก็เร็วด้วยครับ พอใกล้จะเสร็จพื้นที่เริ่มคับแคบ ทำให้เราเริ่มหันก้นเข้าหากันแล้วครับ ตอนนี้สังเกตดูจะเริ่มสนุกสนานกันมากขึ้น เพราะว่าอยู่ใกล้กันมากขึ้นนั่นเองล่ะครับ พี่ๆเกษตรกรท่านใดเคยอยู่ในช่วงเวลาอันพิเศษที่เรียกว่าการลงแขกดำนานี้บ้างครับ พิมพ์มาเล่าสู่กันฟัง ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ